ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหง ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูบีมในห้องเรียนออนไลน์ ชั้นอนุบาลที่สอง โรงเรียนสุเหร่าซีลอ สัปดาห์นี้เด็กๆจะเรียนรู้กันในหน่วยข้าวนะคะ และวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของข้าวนั่นเองค่ะ ซึ่งข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย และเราทุกคนรับประทานข้าวกันอยู่ทุกวันแล้วใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะ ข้าวที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวันนี้ มีชื่อว่าอะไรบ้าง เด็กๆพอจะทราบกันไหมเอ่ย อ่า ไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปเรียนรู้ คุณครูบีมมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราไปท่องพร้อมๆกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ชนิดของข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ชาวไทยทุกถิ่น ปลูกเอาไว้กิน บ้างเอาไว้ขาย ข้าวหอมมะลิ นิยมทั่วไป ช่วยสร้างรายได้ ให้ชาวนาเอ่ย อีกรอบนะคะเด็กๆ ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ชาวไทยทุกถิ่น ปลูกเอาไว้กิน บ้างเอาไว้ขาย ข้าวหอมมะลิ นิยมทั่วไป ช่วยสร้างรายได้ ให้ชาวนาเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ท่องคำคล้องจองกันได้ไหมคะ เก่งกันมากๆเลยค่ะ เมื่อชาวนาปลูกข้าว จนต้นข้าวเจริญเติบโตเต็มที่ กลายเป็นสีเหลืองทอง ข้าวที่เก็บเกี่ยวได้นั้น จะเรียกว่า ข้าวเปลือก เมื่อนำข้าวเปลือกมาสีจะได้เป็นข้าวสาร และเมื่อนำไปหุง ต้ม หรือนึ่ง จนสุก จะเรียกว่าข้าวสุกพร้อมรับประทานนะคะเด็กๆ ชนิดของข้าว ชนิดของข้าวที่แบ่งตามมูลนิธิข้าวไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จะแบ่งออกเป็นสี่ชนิดนะคะเด็กๆ หนึ่ง ข้าวหอมมะลิ เมล็ดของข้าวหอมมะลิจะมีลักษณะเกลียวยาว มีกลิ่นหอมคล้ายใบเตย เป็นพันธุ์ข้าวที่ชาวนานิยมปลูก และคนทั่วไปนิยมหุงมารับประทานกันอย่างแพร่หลายเลยนะคะเด็กๆ สอง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจะมีข้าวเหนียวขาวและข้าวเหนียวดำนะคะ เมล็ดจะมีลักษณะเรียวยาว ข้าวเหนียวขาวจะมีสีขาวขุ่น ส่วนข้าวเหนียวดำจะมีสีดำนะคะ เมื่อนำไปนึ่งในภาชนะที่เรียกว่าหวด จนสุกแล้วนะคะ จะนำมาใส่ในกระติบข้าวเหนียว เด็กๆจะสังเกตเมล็ดข้าวเหนียวจะติดกันมีลักษณะคล้ายกาวเลยนะคะ สาม ข้าวขาว เมล็ดของข้าวจะมีลักษณะเรียวยาว และมีสีขาวใสกว่าเมล็ดของข้าวเหนียว เมื่อนำมาหุงสุกแล้ว เมล็ดจะสวยและค่อนข้างร่วนค่ะ และสุดท้าย ข้าวเพื่อสุขภาพ ข้าวเพื่อสุขภาพคือ ข้าวที่ยังไม่ผ่านการขัดสี ทำให้ข้าวยังคงคุณค่าของวิตามิน มีกากใย และสารอาหารมากมาย แก่ร่างกายของเรานะคะเด็กๆ เช่น ข้าวกล้อง และข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นต้นค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้ชนิดต่างๆของข้าวไปแล้วนะคะ ว่าข้าวมีกี่ชนิด เพราะฉะนั้นเรามาทบทวนกันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าข้าวมีกี่ชนิดเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ข้าวมีสี่ชนิด ชนิดแรกคือข้าวหอมมะลิ และชนิดที่สองคือข้าวเหนียว มีทั้งข้าวเหนียวขาวและข้าวเหนียวดำ ชนิดที่สามคือข้าวขาวค่ะ และชนิดสุดท้าย ข้าวเพื่อสุขภาพ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าข้าวเพื่อสุขภาพมีข้าวอะไรบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มีข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นต้นค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูบีมขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย